ถ้าไม่ทำเนี่ย เสียหายไหม
ถ้าไม่ทำดิจิทัล
คือ
วอลเล็ต
ใช่
คือถ้าถามว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะรีบฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยโดยด่วนแล้วก็ทำให้คนที่ขณะนี้รับภาระเรื่องหนี้ครัวเรือนต่างๆยังพอที่จะมีลมหายใจที่จะประคองชีวิตเพื่อที่จะรับโอกาสใหม่ได้เนี่ยนะผมว่าต้องทำ
ต้องทำ ไม่ทำเสียหายไหม
เสียหายไหมเหรอฮะ
คนจะบาดเจ็บล้มตายพอสมควร
ใช่ครับคือ ถ้าเปรียบเทียบกลับไปเรื่องต้มยำกุ้ง ถ้าหากตอนนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนวิธีการเรื่องค่าเงินนะครับซึ่งตอนนั้นที่มีคนชอบบอกว่าเราฟิกค่าเงินใช่ไหมฮะแล้วก็เราปล่อยเงินเข้าออกเสรี
ก็ตอนนั้นยอม
เพราะ
ตัดใจปล่อยเร็วหน่อยความเสียหายจะน้อย
จะไม่มีปัญหาขนาดนี้ใช่ครับ ฉันใดก็ฉันนั้น
แบบเดียวกันนั้นเลย หมายถึงคนรากหญ้าคนที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยถ้าไม่มีโครงการนี้ออกไปช่วย ที่จะไปหมุนเวียนเศรษฐกิจ
ครับ
เขาจะบาดเจ็บล้มตาย
ครับ แล้วเศรษฐกิจไทย SME ทั้งหลายซึ่งณวันนี้ ผมคิดว่าคือตัวเลขก็เป็นตัวหนึ่งแต่รูปธรรมเวลาเดินออกไปเนี่ย เพื่อนๆหรือใครก็ตามก็จะบอกว่าวันนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว คือร้านค้าที่เคยอยู่กันมาเป็น 60-70 ปีตอนนี้ก็ปิดตัวไปหมดละโอเคละส่วนหนึ่งอาจจะเกิดความสามารถในการแข่งขันที่ปรับไม่ทันกับยุคสมัยแต่ส่วนหนึ่งคือว่าทำไมเขาอยู่มาได้ตั้งนานแต่มาล้มหายตายจากในยุคนี้ได้
คุณศิริกัญญา
ค่ะก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันก็จะพูดแค่ว่า
ถ้าไม่ได้ทำด้วยเพราะข้อกฎหมายด้วยอะไรก็ตามที ย่ำแย่แบบเขาว่าไหม
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะก็อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยคำถามมันก็เลยกลับมาที่ว่าถ้ามันสำคัญจำเป็นขนาดนี้ทำไมวันนี้มันถึงได้ถูกคิดมาอย่างไม่รอบคอบมากพอจนเกิดเป็นช่องโหว่ว่าอาจจะผิดกฎหมายแล้วไม่ได้ทำเลยก็ได้ถ้ามันสำคัญจำเป็นขนาดนี้เนี่ยทำไมเราไม่มีวิธีการที่รัดกุมมากพอที่วันนี้เราไม่ต้องมานั่งถกกันแล้วว่ามันจะผ่านกฤษฎีกาไม่ผ่านกฤษฎีกาไม่ต้องไปนั่งลุ้นว่ามันจะเข้าศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่เข้าศาลรัฐธรรมนูญมันควรจะต้องถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อทำให้ปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจโตได้ 5% อย่างที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะอันนี้ เรื่องจะ เป็นยังไงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยคงถกกันได้ยาวถกกันได้ทั้งวันทั้งคืนเพราะว่ามันไม่มีตัวเลข
ไม่ มันมีตัวเลขบางอย่างที่มันจะค่อยวัดเป็นระยะนะ
ใช่ครับ
เอาจากแบงก์ชาติกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้เนี่ย
วันจันทร์หน้านี้ก็รู้ละ GDP ไตรมาส 3 จะเป็นเท่าไหร่
กุมภาปีหน้าก็ GDP ปีนี้ทั้งปี
ใช่ครับ
มันสุดขั้วอยู่นะตัวเลขอ่ะ
ใช่ครับ สุดขั้วมากเลย
แต่ทางนี้บอกคุณหมอผมย้อนกลับมาทางนี้ก็บอกมันก็ไม่ถึงขั้นติดลบใช่ไหมคะ
คือถ้า
ใช่ไหม
Winter Festival ไม่ออกฤทธิ์อย่างที่เราคาด มันอาจจะศูนย์หรือติดลบคือถ้า
หมายถึงไตรมาสสี่
ไตรมาส 4แต่ว่าโอเคแหละทั้งปีเนี่ยมันถูกไตรมาส 1เนี่ยดึงขึ้นไปอยู่แล้ว 2.6 ไตรมาส 2 1.8 งั้นอยู่ที่ไตรมาส 3 ออกมาเท่าไหร่ไตรมาส 4มีอะไรที่เราสามารถที่จะกระตุ้นขึ้นได้แค่ไหนนะครับ
แต่ปกติมันจะไปกองอยู่แถวๆไตรมาส
ไม่ไป
4นี่แหละค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นช่วง
ไม่
ช่วงขึ้น
ปี 2565 ไตรมาส 4เนี่ยเป็นตัวดึงลง
อ๋อ ก็มันเป็นปีของปี 65 เนาะ ซึ่งมันน่าจะเริ่มต้นของสงคราม ยูเครนรัสเซียด้วย
นั่นแหละฮะก็คือเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไม่มีใครคำนวณได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วจะออกมายังไงคือบอกว่าตัวเลขทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวเลขที่คำนวณจากณวันที่เขาคำนวณ
อืม อ่า ครับ
แต่ ทั้งหมดมันต้องมีการประเมินตลอดเวลางั้นอย่างที่บอกว่าตอนแรกคิดว่าเงิน 500,000 ล้านบาทพอเมื่อเดือนมีนาคมในวันนี้ถ้าเป็นใจผมนะ มันก็ได้ส่วนหนึ่งแหละ
ใจอยากจะ
ถ้าไม่ติดเงื่อนไขเลยถ้าเป็นคิดได้ตามใจเนี่ยผมจะใช้มากกว่านั้นอีก
หมายถึงสถานการณ์มันดิ่งลงกว่าที่วางโครงการตอนแรก
ใช่ใช่ถ้าเปรียบเทียบกับมีนาคมกับตอนนี้เนี่ย
แต่ตะกี้เขาบอกแล้วทำไมไม่คิดให้รอบคอบว่าจะต้องใช้วิธีไหนไม่ใช่มาติดแต่ตั้งคำถามแบบตอนนี้
คือผมคิดว่าตอนนั้นที่เขาประเมินคือที่บอกว่าจะเอางบประมาณรายจ่ายประจำปีใช่ไหมฮะตอนที่ช่วงแรกๆที่มีการพูดแล้วตอนหลังบอกว่าเนี่ยต้องกู้คือผมเข้าใจว่าเขาก็คงเห็นตัว
ติดกฎหมายเงินตรามั้ง
ไม่นั่นคือส่วนหนึ่งเรื่องพรบเงินตราที่ว่าจะต้องมีเงินรองรับในการออกตั้งแต่วันแรกนะอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าหากเอาเงินเก่าเกลี่ยเฉยๆจากงบประมาณเดิมเนี่ยมันจะไม่มีแรงพอที่จะสามารถไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้มันต้องใส่เงินใหม่เข้าไปเพราะว่าวันนี้ปริมาณเงินในระบบเนี่ยมันเพิ่มน้อยลงเรื่อยๆใช่ครับ
สถานการณ์เปลี่ยนใช่ไหม สถานการณ์เปลี่ยนจากวันที่วางแผน
ค่ะ
เขาว่างั้น
ค่ะ ก็เลยต้องมีเติมเงินใหม่แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับปริมาณเงินค่ะ ปริมาณเงินไม่สามารถเพิ่มได้ด้วยการกู้เงิน
อ่ะ
ปริมาณเงินเท่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นถึงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดู ถูกไหมฮะ จริงๆแล้วค้านไหม
จริงๆ ดิฉันเนี่ยก็ยังรอเนาะเพราะว่ามันก็มีคนวิเคราะห์
คืออยากจะยัดตัวเลขเข้ามาดูใช่ไหม
เรา ใช่ค่ะ
มันอกจะแตกแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อกจะแตกอยากเห็นตัวเลขเต็มที่แล้วเราจะได้รู้ว่าเขาวิเคราะห์ยังไงเนาะว่าเราก็ยังไม่อยากเชื่อว่าหลายๆคนพูดกันเราก็ยังอยากเห็นว่าที่เขาวิเคราะห์
เออ
paper ที่เขาใช้ สมมติฐานที่เขามีเนี่ยมันเป็นยังไงเราจะได้แบบวิเคราะห์ต่อได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่า
เออเออ อืมอืมอืม อืมอืม อืม
หรือว่าถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนไปแล้วสมมติฐานตัวนั้นเปลี่ยนอ่ะ
เออ
ถ้ามันไม่ได้ 5% เลยยังพอรับได้นะเพราะเราเข้าใจไงว่ามันมายังไง
อืม อืม ขอให้เอาตัวเลขมาให้สบายใจแอบส่งมาให้ดูก็ได้ใช่ไหม
ขอให้เอา ใช่ค่ะเดี๋ยวฉันจะไม่เปิดเผยให้กับสาธารณชนนะถ้ามีตัวเลขมาให้ดู
คุณหมอก็ไปบอกใครที่เขาเก็บอยู่อะส่งมาให้ดู ถ้าเป็นไปได้นะ
เดี๋ยวจะเป็นบุญปริศนีย์ไปบอกแล้วกันครับผม
ไม่ แต่ทางนี้ก็บอกนะว่าญี่ปุ่นก็มาบอกอย่างนั้นถูกไหม
<laughs> อะไรนะครับ
ไม่จำเป็นต้องรอให้ติดลบ
ใช่ครับ
เห็นว่าเขาลางมันจะไปสู่จุดไหนเราจะรอให้มันเจ็บก่อนทำไมใส่ก่อนเลย
ครับ
ยืนยันอย่างนั้น
เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าเขาเจ็บช้ำจากทศวรรษที่สูญหายของเขา
คือเขาไม่โตเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ตลอด10 กว่าปีนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาก็คงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะครับ
อืม อืมอืมอืม
คือสมัยนายกอาเบะเองพยายามจะกระตุ้นทุกอย่างแต่ว่า ก็ไม่เกิดผล
อ่ะ จะมีอะไรพูดกับคุณไหมไหม
ครับก็ เรียกว่า คุณไหมเป็นนักการเมืองใหม่นะฮะต้องยอมรับถ้าเปรียบเทียบกับผมเนี่ยเป็นนักการเมืองใหม่ถึงแม้จะเป็นสสมา4ปีแล้วนะครับก็ติดตามเรื่องของการ ทำงานการ วิพากษ์วิจารณ์นโยบายต่างๆตั้งแต่สมัย ปี 62 เป็นต้นมานะครับก็ให้กำลังใจครับว่า เนี่ยคืออย่างน้อยก็ทำให้เวลารัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนี้หรือรัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยถ้ามีฝ่ายค้านที่คอยติดตามให้ข้อมูลตรวจสอบต่างๆเนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลทำงานได้อย่างรัดกุมมีคนมาคอยให้ความเห็นซึ่งแน่นอนรัฐบาลจะเอาไปปรับใช้หรือไม่อันนั้นก็เรื่องแล้วแต่ว่าก็ให้กำลังใจว่าเป็นนักการเมืองใหม่ที่มีความตั้งใจดีครับ
ค่ะ ก็ให้กำลังใจคุณหมอค่ะดิฉันก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนที่สมัยคุณหมอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้ยินคำชื่นชมคุณหมอว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ดีมากที่แบบเซอร์ไพรส์ ว่า ทางที่พื้นฐานไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์มานะคะดิฉันก็ยังประทับใจจนถึงวันนี้แล้วก็ยังคอยติดตาม
จบเศรษฐศาสตร์
โครงการต่างๆที่คุณหมอได้มีส่วนร่วมนะโดยเฉพาะซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะติดตามอย่างเข้มข้นเลยเพราะว่าก็น่าจะตรงกับหลายๆเรื่องที่ทางก้าวไกลอยากผลักดันเช่นเดียวกันซึ่งเราก็จะไปดูในเรื่องของอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้ไปน่าจะเป็นไปในทางเดียวกันค่ะ
ครับงั้นช่วยสนับสนุน งบประมาณเกี่ยวซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับ